เรื่องนี้ก็ต้องตั้งสติให้ดีเพราะว่ามีเจ้าอาวาสรูปหนึ่งครับช่วยเหลือตัวเองหลังจากที่มีผู้หญิงคนหนึ่งวิดีโอคอลมาแล้วก็เหมือนกับใช้แตงกวาเนี่ยเอามาหลอกล่อพระสงฆ์ครับจนสุดท้ายพระก็มีคลิปหลุดออกมาชาวบ้านก็บอกว่ารับไม่ได้กับพฤติกรรมของเจ้าอาวาส
ค่ะ
อยากจะให้ฝ่ายปกครองทางสงฆ์เนี่ยสึกพระรูปนี้ได้ไหมหลังจากที่มีคลิปหลุดของเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ระยองครับสุดท้ายคลิปนี้ถูกแชร์โลกออนไลน์ความยาวหนึ่งนาทีกว่าๆครับถูกแชร์ว่อนไปเลยชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยกว่าสองร้อยคนเขาไม่พอใจเลยนะบุกไปถึงวัดเลยขอความชัดเจนกับเจ้าคณะตำบลว่าจะเอาผิดกับเจ้าอาวาสรูปนี้ได้ยังไงควรจะมีการขับออกจากตำแหน่งหรือให้สึกจากการเป็นพระแต่สุดท้ายเจ้าคณะตำบลเพียงแค่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่สึกอะคุณเซจี
อืม ก็ชี้แจงว่าได้สอบสวนเบื้องต้นเจ้าอาวาสก็รับว่าทำผิดพลาด พระในคลิปเป็นตนเองจริง ส่วนคลิปที่ถูกนำมาเผยแพร่เกิดจากผู้หญิงวิดีโอคอลมาแบล็กเมลค่ะ ครั้งแรกของเงิน ห้าหมื่น บาทก็จ่ายไปนะ แต่ทีนี้ผู้หญิงไม่พอขอเพิ่มอีก สองแสน เจ้าอาวาสก็เลยไม่ยอม ก็เลยนำคลิปนี้ไปเผยแพร่ เชื่อได้ว่าฝ่ายหญิงทำกันเป็นขบวนการ เจ้าอาวาสแจ้งความกับตำรวจไว้แล้วด้วยฐานกรรโชกทรัพย์ ส่วนบัญชีที่โอนไปก่อนหน้านี้ปรากฏว่าตรวจสอบแล้วนะ เป็นบัญชีม้าค่ะ
เอาหลังจากนั้นครับคณะสงฆ์ก็มีคำสั่งให้พักหน้าที่จากตำแหน่งเจ้าอาวาสส่วนชาวบ้านเนี่ยก็ยังไม่พอใจแล้วก็แปลกใจมากกับคลิปหลักฐานชัดเจนขณะนี้แต่ทำไมสึกเจ้าอาวาสไม่ได้ซึ่งตอนนี้ชาวบ้านก็ยังรออยู่นะครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยคณะปกครองทางสงฆ์ในพื้นที่ระยองจะทำยังไงต่อไปนะครับ
ค่ะ
อ่า
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ